นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด Modelchange Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมใหม่แบบ Modelchange ถูกจับภาพได้ขณะทดสอบเตรียมออกวางขายปีหน้า เรามาเจาะลึกดูรายละเอียดแต่ละชิ้นส่วนกัน พร้อมรายละเอียดโครงสร้างทั้งคัน มาเจาะลึกกันว่าเปลี่ยนไปแค่ไหนบ้าง Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด รูปทรงภายนอก Honda Civic รุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวนั้น นับเป็นเจเนเรชันที่ สิบเอ็ด สืบทายาทต่อเนื่องมีไม่ขาดสาย ล่าสุดได้มีภาพแอบถ่ายรถต้นแบบที่กำลังวิ่งทดสอบอยู่บนถนนจริง แม้จะถูกพรางตัวถังด้วยลายขาวดำ แต่ก็ยังเห็นรูปทรงโดยรวมว่ายังใช้หุ่นแบบแฮชแบ็กท้ายลาดเช่นเดิม แต่ดูเหมือนว่าความลาดของท้ายรถจะมากกว่ารุ่นปัจจุบัน แต่ท้ายรถยังเห็นว่ามีสปอยเลอร์ขนาดโตติดอยู่ด้านท้ายด้วย แสดงว่านี่เป็นรุ่นตัวแรง ไทเออร์ นอกจากนี้ยังเห็นหน้าตาของไฟส่องสว่างและรายละเอียดอื่นๆอีกด้วย Honda Civic ด้านท้ายมีไฟทรงเหลี่ยมแนวนอน ยังซ่อนรายละเอียดอยู่ Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด ไฟหน้า ไฟท้าย ทรงใหม่ แน่นอนว่าการเปลี่ยนโฉมใหม่หมดจดแบบนี้ ก็ต้องมีการออกแบบไฟหน้าและไฟท้ายใหม่ โดยในภาพถ่ายนั้น spy shot นี้เห็นไฟหน้าแบบใหม่ เป็นทรงเรียวแนวนอน เมื่อดูการจัดวางสายไฟด้านใน สันนิษฐานได้ว่ายังเป็นอย่าง Full แอล อี ดี จัดเต็ม มีขอบไฟด้านในเป็นมุมเหลี่ยมแบบลูกศร ขอบไฟด้านบนเป็นที่อยู่ของไฟเลี้ยวทั้งหมด และปลายขอบไฟหน้าเป็นมุมเหลี่ยมชี้ลง ไม่มีชิ้นส่วนกระจังหน้ามาคาดตัดขอบ แสดงว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแถบกระจังหน้าใหม่แน่นอน ไปดูทางหลังรถ เห็นไฟท้ายแบบใหม่เป็นทรงเหลี่ยมแนวนอนยาว ปกปิดเหลี่ยมมุมขอบไฟไว้ เห็นแค่ว่ามีตำหนิไฟเบรกวงที่สามอยู่บนขอบฝาท้าย และมีหลุมใส่ป้ายทะเบียนอยู่ในฝาท้ายเช่นเดิม ไฟหน้าชัดเจนว่าเป็น แอล อี ดี ล้วน ไม่มีการจัดวางตำแหน่งไฟคล้ายเดิม Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใน แม้ว่าภาพจะไม่มีภายในให้ชัดเจนนัก แต่เราสามารถมองทะลุกระจกเข้าไปส่องภายในได้เลย เห็นโครงร่างของคอนโซลหน้าที่เป็นแบบขั้นบันไดไล่ลำดับ มีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ติดตั้งอยู่ด้านบนแบบลอยตัว แทนที่จะฝังคอนโซลแบบปัจจุบัน พร้อมกันนี้ยังเห็นพวงมาลัยแบบมีนวมกลางทรงกลม ส่วนหน้าปัดเกวัตต่างๆ เป็นแบบหน้าจอดิจิตอลอีกด้วย Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่องยนต์และช่วงล่าง จากภาพถ่ายดังกล่าว แม้จะเห็นท่อไอเสียห้อยโตรงเตงเพราะยังทำไม่เสร็จ แต่ก็ยังเห็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ลายกิ่งไม้ ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำไทอาร์ พร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกแดงจากแบมโบ อีกทั้งยังเห็นอินเตอร์คูลเลอร์ซ่อนอยู่ในช่องดักลมกันชนหน้า แสดงว่ายังใช้เครื่องแรงจากบล็อก เค ยี่สิบ Turbo เป็นมาตรฐานอยู่ พละกำลังรุ่นปัจจุบันที่มีคือ สามร้อยหก แรงม้า ซึ่งอาจจะถูกจูนเพิ่มอีกในรุ่นใหม่ ส่วน Civic รุ่นปกติแบบรถบ้าน ก็คาดว่าจะยังใช้บล็อกเดิมกับเครื่อง แอล สิบห้า Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า ซึ่งเป็นเครื่อง downsize ลงที่ถูกใช้ครั้งแรกในรุ่นที่ สิบ ดังนั้นรุ่นที่ สิบเอ็ด ใหม่จะยังใช้เครื่องบล็อกเดียวกันนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องเกินคาดแต่อย่างใด Honda Civic รุ่นที่ สิบเอ็ด Modelchange นี้ถูกพัฒนาโดยมีทีมงานจากสหรัฐอเมริกาเหมือนรุ่นปัจจุบัน ซึ่งน่าจะเปิดตัวในถิ่นนั้นช่วงปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นค่อยทยอยเปิดตัวทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ต่อไป ส่วนในประเทศไทยนั้น เมื่อดูจากอายุการตลาดของ Civic รุ่นปัจจุบันที่วางขายตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ทำให้บ้านเราน่าจะได้ต้อนรับ Civic รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับตลาดโลกเช่นกัน